กราบสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆวันพีชที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของสหายที่จากไปของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมาเล่าให้ฟังกันนะครับ อ่าผมพูดแบบนี้หลายคนคงจะรู้แล้ว หลายคนคงยังไม่รู้และยังงงๆอยู่นะครับ ว่าใครวะใครวะนะฮะเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้คือการผจญภัยของ โกอิ้งแมรี่ นั่นเองละครับ เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ Going Merry เป็นเรือคาราเวลแบบมีหางเสือตรงกลางออกแบบโดยพ่อบ้านของคายะ ชื่อแมรี่ ออกเดินทะเลครั้งแรกจากหมู่บ้านไซรัป จุดหมายแรกที่ไปก็คือภัตตาคารลอยทะเลบาราติเอฮะ มันไม่ได้ตั้งใจไปหรอก <laughs> มีกัปตันงี่เง่ามันดันเด้งลูกปืนใหญ่ไปใส่ก็เลยต้องไปรับผิดชอบ <laughs> จากนั้นก็เดินทางต่อจะไปยังหมู่บ้านโคโคยาชิที่กลุ่มโจรสลัดมนุษย์เงือกอารอนปกครองอยู่ หลังจากจัดการกับอารอนได้สำเร็จ ก็มุ่งหน้าไปแกนไลน์นะฮะ และก็ได้แวะไปที่เมืองล็อกทาวน์เมืองที่เป็นบ้านเกิด และเป็นที่ตายของราชาโจรสลัดนั่นเอง เพื่อซื้อเสบียงและของใช้จำเป็น เมื่อออกเดินทางจากล็อกทาวน์นะฮะ ก็มุ่งสู่แกนไลน์กันเลยครับแต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้หลงเข้าไปในคามเบลนะฮะ ทะเลไร้สายลม ซึ่งเต็มไปด้วยเจ้าทะเลตัวมหึมา จึงรีบจ้ำหนีตายกันออกมาจากคามเบลกันแทบไม่ทันเลยนะฮะ และไม่นานก็ถึงเรดไลน์ฮะแผ่นดินที่เป็นเส้นแบ่งเขตของโลกนะฮะ ถ้าจะเข้าแกนไลน์ก็ต้องปีนภูเขารีเวิร์สเมลเทนนะฮะ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติก็คือฮะกระแสน้ำที่ไหลขึ้นไปบนภูเขานะฮะโกอิ้งแมรี่ได้รับบาดเจ็บครั้งแรกเลยฮะ โดยคานบังคับหางเสือหักระหว่างควบคุมเรือให้เข้าไปในกระแสน้ำที่พุ่งขึ้นภูเขานะฮะ และไม่วายฮะ หัวเรือหักตอน ตอนลงนะฮะ เพราะไปชนกับเจ้าปลาวาฬลาบูนซะอย่างนั้น และไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรฮะ จู่ๆเจ้าบ้ากัปตันก็ดันหักเสาเรือไป ซะอย่างนั้นนะนะฮะน่าสงสารมากเลยแมรี่ตอนนั้นฮะ แต่ก็ยังมีพลปืนจมูกยาวของเรานะฮะคอยซ่อมอยู่ แต่ไม่ทันจะเข้าแกนไลน์นะฮะ เรือก็โทรมซะแล้ว เมื่อเข้าแกนไลน์นะฮะ จุดหมายแรกนั้นก็คือวิสกี้พีคนะฮะ แมรี่เนี่ยต้องฝ่าพายุและสภาพอากาศที่น่ากลัว กว่าจะไปถึงเกาะนะฮะ น่ากลัวจริงๆฮะ เมื่อทำการล็อกเกาะได้สำเร็จนะฮะ ก็ได้มุ่งหน้าสู่ไปยังเกาะต่อไปฮะ นั่นคือลิตเติ้ลการ์เด้นนะฮะ แมรี่เกือบจะอยู่ที่นั่นหนึ่งปีเต็มซะแล้วนะฮะ เพราะว่าจะล็อกขึ้นนั้นต้องใช้เวลาตั้งหนึ่งปีเชียวนะ แล้วก็เหมือนฟ้านะฮะ ประทานมานะฮะ Eternal Post ไปยังอาราบัสตาก็เลยมุ่งหน้าไปอาราบัสตากันทันทีฮะ แต่ในระหว่างนั้นนะฮะ ต้นหนของเราก็เกิดล้มป่วยขึ้นจึงต้องไปหาหมอฮะ แล้วก็ได้ไปเจอกับกลุ่มโจรสลัดวาโปนะฮะ ไอ้เจ้านี่กินกาขวางแมรี่ไปไปหน่อยนึงฮะ แล้วก็กินสมอเรือไปอีกโอ้ยเจ้ากัปตันเห็นแล้วก็ทนไม่ได้ฮะ ก็เลยซัดไปสักหนึ่งทีนะฮะ อ่า และหลังจากรักษาต้นหนเสร็จนะฮะ ก็ได้หมอมาคนนึงแล้วก็เดินทางต่อไปอาราบัสตานะฮะ และในระหว่างที่ลูกเรือนะไปทำภารกิจอยู่นั้น ก็ได้เจ้ากังฟูจูก้อนนะฮะปกป้องนะฮะไม่ให้ใครมาทำอันตรายแมรี่นะฮะหลังจากเสร็จภารกิจก็เดินทางออกจากเกาะนะฮะแต่ ก็โดนกองทัพเรือโจมตีด้วยฉมวกยักษ์ครับแมรี่พรุนไปทั้งลำแล้วแต่ก็ได้พี่กะเลียนเบนความสนใจจึงหนีออกมาได้นะฮะแต่หลังจากนั้นก็ซ่อมแมรี่กันยกใหญ่เลยนะฮะสภาพแมรี่ตอนนั้นย่ำแย่พอสมควรนะฮะแต่ไม่ทันได้พักหายใจก็มีเรือลำยักษ์ตกลงมาจากฟ้าครับ โอ้โหทำไม log pose นั้นชี้ขึ้นไปข้างบนอีกอะไรกันเนี่ย เมื่อกัปตันเราเห็น log pose นั่นแหละฮะก็อยากจะขึ้นฟ้านะฮะ สุดท้ายฮะจึงต้องไปหาข้อมูลไปเกาะท้องฟ้าที่เกาะจายานะฮะในระหว่างที่ไปนะเกาะจายานั้นก็เจอเจ้าลิงตัวหนึ่งฮะใช้คลื่นโซนิกโจมตีทำให้เรือเริ่มแตกฮะแต่ในที่สุดก็หนีพ้นแล้วก็มาถึงจายาจนได้นะฮะแต่ก็ได้ข้อมูลการไปจริงๆนะฮะแต่พวกลูกเรือก็ต้องไปจับนกประหลาดนะฮะในระหว่างที่แมรี่กำลังถูกซ่อมและปรับปรุงก็โดนพวกกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่งมาทำร้ายจนกระดูกมังกรนั้นหักสองท่อนเลยฮะแต่เมื่อผู้ลูกเรือกลับมาก็ตกใจจึงรีบเข้าไปซ่อมก่อนที่จะเช้านะฮะเมื่อซ่อมแมรี่เสร็จฮะแมรี่กับเราก็กลายเป็น Going Merry Flying Model นะฮะแล้วก็ต้องรีบเดินทางไปยังน้ำวนขนาดยักษ์นะฮะเพื่อไต่กระแสน้ำขึ้นไปยังเกาะท้องฟ้า ต่อมาก็ได้โดนพาไปยังแท่นบูชายัญสภาพแมรี่ตอนนั้นก็โทรมไม่รู้จะโทรมยังไงนะฮะ แถมยังเกือบโดนเผาเรืออีกโอ้โหในคืนนั้นแมรี่ต้องจำแลงร่างมาเป็นลูกเรือนะฮะเพื่อมาซ่อมเรือให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิมนะฮะ หลังจากสิ้นสุดการผจญภัยบนเกาะท้องฟ้านะครับ ก็ได้ลงมาสู่ท้องทะเลสีฟ้านะแมรี่ร่วงหล่นจากความสูง หนึ่งหมื่น เมตรนะฮะแต่ก็ได้ปลาหมึกท้องฟ้าฮะลดแรงต้านการหล่นนะฮะและก็ได้ผจญกับคลื่นลิงทะเลยักษ์จนมาถึงเกาะลองลิงนะฮะ และหลังจากออกจากเกาะลองลิงได้ไม่นานนะฮะแล้วก็ไปเจอสถานีแล้วขบวนทะเล ป้าผู้ดูแลสถานีก็แนะนำให้ไปที่นครแห่งน้ำวอเตอร์เซเว่นนะฮะเพื่อเอาแมรี่ไปซ่อม แต่ต้องพบกับข่าวร้ายนะฮะ เมื่อช่างเรือบอกว่าแมรี่นั้นไม่สามารถซ่อมได้ และไม่อาจจะไปถึงเกาะต่อไปได้ พวกกัปตันและลูกเรือรับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆนะฮะแต่กัปตันก็ต้องยอมตัดใจเพื่อให้เดินทางต่อไปข้างหน้านะฮะ และก็มีลูกเรือคนหนึ่งก็ไม่ยอมรับการตัดสินใจของกัปตันจนทะเลาะกันจนเป็นเรื่องน่าจนเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นนะฮะ แมรี่เองก็คงจะเสียใจไม่ใช่น้อย มาวันหนึ่งฮะแมรี่และลูกเรือที่ไม่ยอมทอดทิ้งก็ถูกพาไปยังอู่เรือแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในเมืองนะฮะและก็นักเลงก็ได้มาพูดคุยกับลูกเรือและรับไม่ได้กับสิ่งที่ลูกเรือคนนั้นพูดนะฮะ จึงคิดจะทำลายแมรี่และเตือนสติลูกเรือว่าแมรี่นั้นไม่สามารถไปต่อได้จริงๆนะฮะ และไม่นานนะฮะก็มีกลุ่มคนไม่ดีเข้ามาทำร้ายพวกเขานะฮะและได้ปล่อยแมรี่ทิ้งลงไปในทะเลและจับตัวลูกเรือและนักเลงไปนะฮะ หลังจากแมรี่โดนคลื่นยักษ์ซัดไปเกยแถวสุสานซากเรือนะฮะก็ได้เรียกลุงคนนึงมาช่วยซ่อมแมรี่นะแมรี่จึงตัดสินใจไปช่วยลูกเรือของเขาเป็นครั้งสุดท้ายฮะฝ่าคลื่นพายุ ไปจนถึง เอ็น เอส Lobby จนได้นะฮะ และแล่นผ่านเรือรบของกองทัพเรือเพื่อไปช่วยลูกเรือของเขาในขณะที่พวกเขานั้นกำลังจนมุมและในที่สุดก็หลบหนีมาได้สำเร็จนะฮะแต่หลบหนีไปได้ไม่นานนะฮะก็ต้องเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นนะฮะหัวเรือแมรี่หักลงนะฮะพวกลูกเรือนั้นต่างเศร้าเสียใจกันมากฮะและในที่สุดก็ต้องตัดสินใจอำลาแมรี่กัน
พร้อมนะทุกคนแมรี่ ที่ก้นทะเลมันทั้งมืดและก็เหงา พวกเราจะยืนส่งนายเอง ส่วนอุซปดีแล้วล่ะที่ไม่อยู่ หมอนั่นคงทำใจ เรื่องนี้ไม่ได้แน่
นายคิดว่าไงอ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ถึงเวลาที่ต้องจากกัน การจากกันของลูกผู้ชายจะต้องไม่มีน้ำตาออกมาให้เห็น เขาเองก็คงเตรียมใจเอาไว้แล้ว
อุตส่าห์ให้พวกเรา อาศัยนั่งมาตั้งนานนะขอบใจนะแมรี่
ขอโทษนะ อยากจะพาทุกคนไปให้ไกลมากกว่านี้ ขอโทษนะ อยากจะอยู่กับทุกคนตลอดไปจริงๆ แต่ว่าผมนะ
คนที่ต้องขอโทษ คือพวกเราต่างหากล่ะแมรี่ ฉันน่ะบังคับเรือไม่ได้เรื่อง จนทำให้นายไปชนกับภูเขาน้ำแข็งเลยแถมยังเคยทำใบเรือฉีกอีกด้วย โซโลกับซันจิก็พอกัน ทำข้าวของพังตั้งหลายครั้ง แล้วทุกครั้งคุณก็ต้องเป็นคนคอยซ่อมและซ่อมห่วยเป็นบ้าเลย คนที่ต้องขอโทษนะ
แต่ว่าผมนะมีความสุขมากเลย ที่ดูแลผมมาจนถึงวันนี้ ขอบคุณมากนะ ผม มีความสุขที่สุดเลย
แมรี่
เป็นไงบ้างครับเรื่องที่เล่ามาซึ้งไหมครับผมนี่น้ำตาไหลไปหลายรอบเลยฮะเวลาตอนที่นั่งอ่านครั้งแรกโหแบบ น้ำตามันไหลมาเองอะแบบมันเศร้ามากจริงๆนะฮะฉากพอคิดถึงเรื่องแมรี่แล้วแบบใจแบบ <sighs> ครับมันเศร้าจริงครับขอบคุณที่รับชมรับฟังมาตลอดนะฮะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากครับ ไว้คราวหน้าจะมีเรื่องดีๆอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนั้น ติดตามคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ